ไปไม่รอด แน็ก ชาลีประกาศโสด เลิกยูทูบเบอร์สาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ หลังเปิดตัวได้ไม่นาน ต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาชาวเน็ตต่างเสียดายเมื่อไปไม่รอด แน็ก ชาลีประกาศโสด เลิกยูทูบเบอร์สาวเก๋ไก๋สไลเดอร์แล้ว หลายคนคงทราบกันดีว่า แน็ก ชาลีคบหาดูใจกับยูทูบเบอร์สาวคนดัง เก๋ไก๋สไลเดอร์ได้เพียงไม่นาน ท่ามกลางชาวเน็ตที่ต่างพากันจิ้น และติดตามความน่ารักของทั้งคู่ เพราะเคมีเข้ากันดีมาก และในเวลาต่อมา ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างเป็นห่วงว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อยูทูบเบอร์นางเอกคนดังอย่างเก๋ไก๋สไลเดอร์ ลบคลิปคู่แน็ก ชาลีหายหมดเกลี้ยงไอจีโดยงานนี้เพจดังอย่างเพจอรรถรสก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้ครับนาย เห็นแฟนคลับบอกว่าเก๋ไก๋ซ่อนคลิป หรือลบคลิปที่ถ่ายคู่กับแน็ก ชาลีออก ฉันเพิ่งดูรายการที่แน็ก ชาลีไปออก แน็กเขาดูรักเก๋มากเลยนะ แต่ในฝั่งของแน็กยังมีคลิปมีรูปกับเก๋ไก๋อยู่จ้า ถ้าในมุมของฉันนะ 1. ทางผู้ใหญ่อาจจะอยากให้โฟกัสที่งานแสดงหรือเปล่า อันนี้ที่คิดไว้นะ 2. ฝ่ายหญิงงอน เวลางอนก็อาจจะมีการลบหรือซ่อนคลิปบ้าง เป็นการเตือน ว่าแต่ยังไง ก็ขอให้คืนดีกลับมาถ่ายคลิป ร้องเพลงด้วยกันอีกครั้งนะ และล่าสุดทำเอาชาวเน็ตต่างเสียดาย เมื่อไปไม่รอด แน็ก ชาลีประกาศโสดเลิกยูทูบเบอร์สาวเก๋ไก๋สไลเดอร์แล้ว หลังเปิดตัวได้ไม่นาน ย้ำชัดไม่มี return โดยแน็ก ชาลีนั้นก็ได้ไลฟ์สดขายของ พร้อมพูดคุยกับแฟนๆ ซึ่งในบางช่วงบางตอนแน็ก ชาลีได้เผยว่า ฟังดีๆนะเอาชูชีพไป เรือมันล่มไปแล้วครับ เรือมันล่มไปแล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องร้องไห้ ปล่อยให้หน้าที่นั้นเป็นของผมคนเดียวนะครับ เรือล่ม เรือที่เราและเพื่อนๆพยายามพยุงกันมามันล่มไปแล้ว ความจมน้ำตายเต็มไปหมดเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เราเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม จากนั้นยังได้ย้ำถึงสถานะของตนเองว่าโสด สภาพตอนนี้ก็โสดแล้วครับผม อยู่กับหมากับแมวและก็ผู้จัดการครับผม โสดได้ไงถามได้ รอบนี้น่าจะอีก10 ปีไปเลยครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันครับ เจอแต่สิ่งดีๆ เจอแต่คนที่เข้ามาหาเพื่อนๆดีๆ รักกันนานๆ รักใจให้กันนะครับ จะได้เป็นสิ่งดีๆนะครับ